ตอนที่ Apex Legends ออกโหมด Arena มาผมจำได้เลยว่าตัวเองค่อนข้างดีใจที่ตัวเกมมีโหมดนี้นะครับ คืออยากชวนเพื่อนๆมาเล่นด้วยกัน ซึ่งพอได้เล่นก็ยอมรับว่าสนุกนะ แต่เอาเข้าจริงก็ไม่ค่อยได้เล่นในโหมดนี้มากนักครับ เพราะว่าเพื่อนๆพี่ๆที่เล่นเกมด้วยกันมีกัน 5 คน ผมจึงเฝ้ารอว่าวันหนึ่ง Apex Legends จะออกโหมด 5v5 ขึ้นมา ซึ่งณตอนนี้เกมก็ยังไม่มีโหมดนี้นะครับ แต่ว่าที่โหดกว่าก็คือ ทางผู้พัฒนากำลังจะเปิดโหมด 9v9 แทน ผมนี่โห เจ๋งว่ะไม่ได้เล่น 5v5 แต่ได้เล่นเกมในโหมดที่คล้ายกับ Conquest ใน Battlefield แทน คือพอระบบการเล่นดังกล่าวเข้ามาอยู่ใน Apex ที่ตัวละครมี skill เฉพาะตัวมีท่าไม้ตาย ก็แอบคิดนะครับว่ามันจะดุเดือดวุ่นวายขนาดไหน ซึ่งก็แน่นอนว่าวิดีโอนี้ผมเอาข้อมูลเกี่ยวกับระบบการเล่นแบบใหม่อันนี้มาเล่าให้ฟัง โดยทางทีมสร้างเรียกโหมดนี้ว่า Control ข้อมูลแรกภาพรวมของโหมด Control การเล่นในโหมดนี้จะให้เรากับเพื่อนอีก 8 คนต่อสู้กับทีมฝั่งตรงข้าม เป้าหมายคือการยึดพื้นที่ 3 จุดใน map ช่วงที่ยึดได้ทีมเราจะได้แต้มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งถ้าทีมไหนได้คะแนนถึง 1,250 แต้มก่อนก็จะชนะแมตช์นั้นไป อีกทั้งตัวเกมในโหมดนี้สร้างขึ้นมาบนพื้นฐานของ Fast Pace and Low Pressure ผู้เล่นจะอยู่ในเกมที่เร็ว แต่ก็ไม่ต้องกังวลหรือว่ากดดันเท่ากับโหมด Arena และก็โหมด Battle Royale นั่นเอง ข้อที่ 2 ระบบการเกิดและตายที่วนซ้ำได้เรื่อยๆ ต่อเนื่องจากข้อแรกนะครับ Control จะให้ผู้เล่นที่ตายสามารถ respawn กลับมาได้ตลอดทั้งแมตช์ ซึ่งในแต่ละครั้งที่จะกลับเข้าเกม ผู้เล่นสามารถเปลี่ยนตัวละครและก็เลือกอาวุธให้เหมาะกับแท็กติกของทีม และก็แนวทางการเล่นของตัวเองได้ โดยถ้าดูจากภาพนี้ระบบ loadout ได้ถูกเพิ่มเข้ามาเพื่อให้เราปรับแต่งเซตอาวุธในแต่ละแบบให้พร้อมใช้งานตามสถานการณ์ภายในเกม นอกจากนั้น optic หรือว่าศูนย์เล็งก็สามารถปรับเปลี่ยนและก็ติดตั้งลงไปใน loadout แต่ละช่องเพื่อให้เหมาะสมกับสไตล์การเล่นของตัวเองด้วยครับ ข้อที่ 3 1,250 คะแนน คือเป้าหมายที่ผู้เล่นจะต้องไปให้ถึง แต่ว่าตัวเกมก็สร้างสีสันโดยการ Random Time Event ขึ้นมา เท่าที่ผมเข้าใจก็คือบางครั้งที่เราเข้าไปยึดตำแหน่งยุทธศาสตร์ได้ เกมจะเปิดระบบ Capture Bonus ขึ้นมาทั้งฝั่งของผู้ที่ป้องกัน แล้วก็ผู้ที่เป็นฝ่ายบุกยกตัวอย่างเช่น ถ้าผมเข้าไปยึดจุด B ได้ก่อน แล้วมันเกิด Time Event ขึ้นมา เวลาจะเริ่มนับถอยหลังครับ สมมุติว่านับถอยหลัง 3 นาทีก็แล้วกันแปลว่าใน 3 นาทีนี้ถ้าผมป้องกันจุด B เอาไว้ได้ ฝ่ายผมก็จะได้คะแนน Capture Bonus กลับกันถ้าฝั่งตรงข้ามเข้ามายึดสำเร็จคะแนน Capture Bonus ก็จะตกเป็นของฝ่ายตรงข้ามครับ การมีระบบ Time Event ขึ้นมาจึงทำให้ทิศทางของการต่อสู้เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ เช่นถ้าคุณผู้ชมกำลังเข้ายึดจุด B แต่ว่า Time Event ไปเกิดที่จุด A ฝ่ายตรงข้ามก็อาจจะมุ่งเป้าไปที่ตำแหน่งดังกล่าวเพื่อให้ได้คะแนนที่มากขึ้นนั่นเองครับ ข้อที่ 4 ระบบ AirDrop จะถูกใส่เข้ามาในโหมด Control ด้วย ซึ่งของที่ส่งลงมาจะเป็นอาวุธอานุภาพสูง แต่ว่ากระสุนจะมีจำนวนที่จำกัด ข้อที่ 5 จุดเกิด ให้คุณผู้ชมสังเกตไอคอนยานลำเลียงที่อยู่คนละฝั่งของแผนที่นะครับ อันนั้นก็คือ Home Base ที่เป็นจุดเกิดตอนเริ่มแมตช์ จากนั้นเมื่อเริ่มเล่นถ้าเราเข้าไปยึดจุดยุทธศาสตร์ได้ เช่นทีมฝั่งซ้ายเข้ายึดจุด C พิกัดตรงนี้จะกลายเป็น Forward Operating Base หรือว่า FOB ที่สามารถใช้เป็นจุดเกิดที่ใกล้กับ Front Line ข้อสังเกตก็คือ FOB ที่ใช้เป็นจุดเกิดจะต้องเชื่อมต่อกับ Home Base นั่นก็แปลว่าถ้าทีมฝั่งซ้ายไปยึดจุด B ก่อนแต่ไม่ได้ยึดจุด C เราก็จะใช้จุด B เป็นตำแหน่ง Respawn ไม่ได้นะครับ กฎก็คือผู้เล่นจะต้องยึดแผนที่แบบแผ่ขยายพื้นที่ออกไปจากฐานเท่านั้น ทีนี้ถ้ามองในเชิงของ gameplay tactic สมมุติว่าทีมตรงข้ามยึดจุด C กับจุด B เอาไว้ ถ้าทีมเราอยากตัดขาดจุดเกิดของพวกเขา เราก็อาจจะเลือกเข้าไปยึดจุด C เพื่อทำลายการเกิดที่ frontline จากนั้นเมื่อทีมตรงข้ามพยายามยึดจุด C กลับมา มันก็จะเปิดโอกาสให้เราเข้าไป take control จุด B ให้มาเป็นของเราได้นั่นเอง ข้อที่ 6 Lockout Lockout คือสถานการณ์เมื่อทีมใดทีมหนึ่งยึดได้พร้อมกันทั้ง 3 จุดยุทธศาสตร์ เกมจะเริ่มสถานะ Lockout นะครับ โดยการเปิดระบบเวลานับถอยหลัง ผู้เล่นทีมตรงข้ามจะต้องยึดพิกัดเหล่านี้กลับมาให้ได้อย่างน้อย 1 จุด ระบบ Lockout จึงจะหยุดครับ ฉะนั้นถ้าเวลาหมดแต่ว่ายังยึดไม่ได้ ฝ่ายที่ยึดได้ก็จะเป็นทีมที่ชนะไปในทันที ข้อที่ 7 ระบบ Rating Legend ผู้เล่นแต่ละคนจะปรากฏอยู่บนตารางคะแนน ซึ่งคะแนนจะได้จากการยึดโซน การ kill ศัตรู และก็การช่วยเหลือเพื่อนในทีม ผู้เล่นที่มีคะแนนเยอะก็จะถูกอัพให้เป็น tier ที่สูงขึ้น จากน้ำเงินม่วงและก็ทอง โดยการยกระดับ tier ก็จะทำให้อาวุธของเราโหดขึ้นครับ แล้วก็ยังเป็นการเติมเกจ Ultimate Skill ด้วย ทั้งนี้ tier จะถูก reset ใหม่เมื่อตาย โหมด Control จะยังใช้แผนที่เดิมนะครับ แต่ว่าจะมีการปรับแต่งเพิ่มจุด cover จุดกระโดด จุด zipline ให้เหมาะกับการเล่นในระบบนี้มากขึ้น ข้อที่ 9 ระบบ Challenge จะถูกเติมเข้ามาใน Control Mode ด้วยเช่นกัน เพื่อให้ผู้เล่นสามารถเอาแต้มคะแนนไปปลดล็อกไอเทมต่างๆ ที่อยู่ใน Battle Pass ครับ และข้อที่ 10 ข้อสุดท้ายก็คือ Control Mode จะเปิดให้เล่นใน Apex Legends ซีซั่นใหม่ล่าสุดตั้งแต่วันที่ 8 กุมภาพันธ์ และจะเปิดให้เล่นแค่ 3 สัปดาห์เท่านั้น ซึ่งก็เหมือนกับ Arena Mode เลยครับ ที่จะเปิดให้ลองเล่นดูก่อน เพื่อทางทีมผู้พัฒนาจะได้ดูกระแสตอบรับ balance ของเกมรวมไปถึงจุดบกพร่องต่างๆ เอาละและก่อนจะไปถึงส่วนสรุปนะครับ The Moof ก็ขออนุญาตฝากผู้สนับสนุนของช่องเอาไว้ด้วยนะครับกับ Ophtus แว่นกรองแสงสีฟ้าสำหรับคุณผู้ชมที่จำเป็นจะต้องทำงานกับหน้าจอคอมพิวเตอร์ หรือว่าจะเป็นสายเล่นเกมที่ใช้มอนิเตอร์บ่อยๆ ตัวแว่นมีเลนส์ที่ช่วยลดแสงสีฟ้าทำให้สามารถดูหน้าจอได้นานขึ้น ลดอาการสายตาเมื่อยล้าได้ กรอบแว่นยังมีน้ำหนักเบา แข็งแรงทนทาน ตกได้ไม่หักทับได้ไม่งอ คุณผู้ชมที่อยากได้ก็สามารถติดต่อไปที่แฟนเพจของ Ophtus ได้เลยนะครับ ใช้ Code The Moof มีส่วนลด 100 บาทด้วยนะ และแอดไว้ศูนย์จำหน่ายอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ อุปกรณ์ไอทีทั้ง PC โน้ตบุ๊ก gaming gear ปรินเตอร์ หูฟัง คีย์บอร์ด แล้วก็อื่นๆอีกเยอะแยะมากมายเลยครับ โดยตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นเดือนกุมภาพันธ์ คุณผู้ชมที่เข้าไปสั่งซื้อของจาก advice.co.th ก็สามารถใช้ Code TMF41 เพื่อเป็นส่วนลดได้นะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ นึกถึงไอทีนึกถึง Advice จำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียวครับ Apex Legends Control Mode ก็เป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญที่น่าจะทำให้ผู้เล่นที่ชอบแนว FPS รูปแบบ Warfare สนใจเข้ามาเล่นมากขึ้นก็ได้ เนื่องจากบางคนก็อาจจะไม่ชอบแนว Battle Royale ไม่ชอบความตึงแบบ Arena แต่ชอบอยู่ในทีมที่มีคนเยอะๆ มีcycle ของการตายแล้วเกิดที่รวดเร็ว อีกทั้งรายละเอียดของระบบบางจุดก็ดูเหมือนว่าถูกออกแบบมาได้น่าสนใจดีนะครับ ทั้ง Time Event ที่สร้างมิติในการเล่น หรือว่า Lockout ที่เอาไว้ลดระยะเวลาของเกมในกรณีที่เจอคนโยนเกม ผู้เล่นที่เหลือจะได้ไม่ต้องทนทุกข์ไปนานจนเกินไป แต่ว่าในขณะเดียวกันก็ยังได้แต้ม Challenge ติดไม้ติดมือกลับมาครับ เอาล่ะส่วนตัวผมเตรียมเล่นโหมดนี้แน่นอนนะครับ ซึ่งหลังจากที่ได้ทดสอบถ้ามีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมในตอนนั้น ไว้ค่อยมาเล่าให้ฟังกันในวิดีโอตอนต่อๆไปนะครับ แล้วสำหรับวิดีโอนี้ผมลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ
Guaranteed, madness will take control.
Can't stop, won't stop.
Charged and ready.
Who's ready to pull some G's?
It's showtime.
Fly. Fight. Win.
Marvelous.
What can I say?
I'm here to break the game.
Here comes a little old school.
The hunt begins. This mask has seen life through death. With each victory, I rise to a new Avi. And with that, blessed is your departure. For Alter.